เรือฟริเกตชั้น โฮเซ่ ริซาล ของกองทัพเรือฟิลิปปินส์ เป็นเรือฟริเกตชั้นอินชอนที่รับการดัดแปลง จากเกาหลีใต้ ซึ่งสร้างโดยบริษัทฮุนไดเฮฟวี่อินดัสทรีหรือ HHI ได้รับการรับรองเป็นพิเศษเพื่อให้มีความเหมาะสมกับความต้องการของกองทัพเรือฟิลิปปินส์ เรือฟริเกต ชั้นโฮเซ่ ริซาลได้ทำการปรับปรุงขีดความสามารถ ของกองกำลังรบทางทะเลของฟิลิปปินส์ซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยเรือที่ปลดประจำการจากประเทศอื่น เรือชั้นโฮเซ่ ริซาล มีจำนวน 2 ลำ และมีราคาลำละประมาณ 8,000 ล้านบาท โดยลำแรกมีหมายเลข FF 150 ในชื่อ BRP โฮเซ่ ริซาล ขึ้นประจำการเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2020 และลำที่ 2 หมายเลข FF 151 ชื่อ BRP อันโตนิโอ ลูน่า ขึ้นประจำการเมื่อ 19 มีนาคม 2021 คุณลักษณะทั่วไปมีระวางขับน้ำ 2,600 ตัน ความยาว 107.5 เมตร ความกว้าง 13.8 เมตร กินน้ำลึก 3.65 เมตร เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ MTU STX 12V 2000 MC1B จำนวน 4 เครื่องให้กำลัง 872 แรงม้าต่อเครื่อง ความเร็ว 25 นอต พิสัยทำการ 4,500 ไมล์ทะเล หรือ 8,300 กิโลเมตร ระยะ เวลาทำการ 30 วัน โดยไม่ต้องส่งกำลังบำรุง มีลูกเรือ 110 นาย ระบบอาวุธและเรดาร์ใช้ของตะวันตกและเนโต อาวุธยุทโธปกรณ์หลัก ปืนใหญ่ออโตมิเนล่า และปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืนกลหนัก K6 12.7 มิลลิเมตร 50 แคลิเบอร์ จำนวน 4 กระบอก ขีปนาวุธต่อต้านเรือ Sea Star SSM 710K 4 แท่น โดย SSM 710K หรือ Haeseong Sea Star เป็นอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นร่อนต่อต้านเรือผิวน้ำแบบยิงจากเรือ โคจรเลียบผิวน้ำที่ได้รับการพัฒนาในปี 2003 โดยสำนักพัฒนาทางกลาโหมจากเกาหลีใต้ มีพิสัยระยะยิงที่ 180 ถึง 200 กิโลเมตร นำวิถีด้วย Active Radar Homing เมื่อโคจรถึงเป้าหมายในขั้นสุดท้าย เครื่องยิงตอร์ปิโดขนาด 3 ท่อจำนวน 2 แท่นสำหรับตอร์ปิโด K745 Blue Shark ระบบแซน 2 ระบบ เครื่องยิงจรวดคู่มิสทรัลและระบบยิงแนวตั้ง 8 เซลล์ความสูง 5.2 เมตร เรือมีเกราะโลหะแรงดึงสูง ระบบการสร้างกรอบแนวขวางและ แนวยาวแบบผสมผสานมีความหนาการอยู่รอดในสภาวะทะเลระดับ 7 บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ 1 เครื่อง ขนาด 12 ตัน และมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่ท้ายเรือ เรือฟริเกตชั้น โฮเซ่ ริซาล คาดว่ามีขีดความสามารถในการดำเนินการปฏิบัติการสงครามต่อต้านเรือดำน้ำและปราบเรือดำน้ำ ต่อต้านอากาศยาน และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยการใช้ระบบตรวจจับอาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยไกล และตอร์ปิโดนำวิถีด้วยคลื่นเสียง และรองรับการวางกำลังด้วยเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ ซึ่งมันทำให้กองทัพเรือฟิลิปปินส์มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างมาก